สัญญาณเตือนภาวะดื้ออินซูลินมีอะไรบ้าง ก่อนจะไปถึงสัญญาณเตือนนะคะ เรามาดูว่าภาวะดื้ออินซูลินหรือว่า insulin resistance ส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆหลายโรคตามมาค่ะ เช่น เกิดเป็นเบาหวาน โรคอ้วน ไขมันพอกตับ โรคมะเร็ง หัวใจ สโตรก อัลไซเมอร์ ไมเกรน ซึมเศร้า พี ซี โอ เอส หรือว่าถุงน้ำในรังไข่หลายใบ ซึ่งสาเหตุหลักของการดื้ออินซูลินก็คือการกินอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีน้ำตาลสูงแล้วก็บ่อยเกินไปค่ะ อาหารที่เป็น junk food อาหารที่เป็น processed food การมีภาวะอ้วน สัญญาณเตือนภาวะดื้ออินซูลินมีอะไรบ้าง ปัสสาวะบ่อยหรือมากผิดปกติ คอแห้งกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลา หิวบ่อยกินจุกินระหว่างมื้ออาหาร น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ รู้สึกอ่อนเพลียง่วงนอนง่าย มีอาการคันตามผิวหนัง มีปื้นสีน้ำตาลอ่อนจนถึงดำที่บริเวณคอ รักแร้ ข้อพับ ขา มีอาการตามัว ชา ปลายมือปลายเท้า เป็นแผลง่าย หายยาก หากมีข้อใดข้อหนึ่งมีความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน การตรวจเลือดก็จะช่วยบอกได้ชัดเจนมากกว่า แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาได้ค่ะ การตรวจคัดกรองแล้วก็ดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมา หรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆที่จะตามมาได้ค่ะ